เป้าต่อไป ที่จะทำให้ทุกคนปลื้มก็คือ วันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่สิบเจ็ดมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยตัวเลข สี่พันสองร้อย ล้านจบ
สาธุ
เมื่อทุกคนเห็นเป้าแล้วต้องปลื้ม ให้สวดกันทุลุทะลุในทุกๆเป้า และให้สวดด้วยความปลื้ม ประทับใจอย่างถูกหลักวิชา ลืมไม่ลง คงไม่ลืม ปลื้มทุกชาติ จนถึงที่สุดแห่งธรรม
สาธุ
สุดท้ายนี้ ขออานุภาพแห่งบุญที่ทุกคน ได้ตั้งใจมาร่วมกันสวดธรรมจักรจนไปถึงเป้า จงส่งผลดลบันดาล อภิบาลปกป้อง คุ้มครองและรักษา ให้ทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าไข้ ให้มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีเป็นนานๆ ให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จะประกอบธุรกิจการงานอันใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ และให้สมหวังดังใจในทุกสิ่ง จงทุกประการเทอญ
สาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณครูแม่ใหญ่คุณยาย อาจารย์และยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวาร ทั้งที่อยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศทั่วทั้งโลก ทั้งที่มาอยู่ในพื้นที่และ ออนไลน์ซูมอยู่ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และให้ทุกคนรวยสวนกระแสกันทุกๆคนเลยจ้า
สาธุ